สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับ มาดูแฮชแท็ก อันดับหนึ่งของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ แฮชแท็กสามร้อยล้านครับ สามร้อยล้าน ขึ้นมานะครับ ก็คือเนื่องมาจากนี่ครับ คุณวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรี ก็ออกมาบอกว่าเนี่ย อนุมัติแล้ว สามร้อย ล้านผลิตสื่อสร้างสรรค์ให้ทำหนังรักชาติ ให้ทำหนังรักชาติ สาม ให้ทำหนัง เดี๋ยวอนุมัติแล้ว สามร้อย ล้านผลิตสื่อสร้างสรรค์ให้ทำหนังรักชาติ สามสิบ ล้านบาทครับ สามสิบ ล้านบาทก็เลยกลายเป็น กระแสขึ้นมาบนโลกทวิตเตอร์ครับ บอกว่า ถ้ารักชาติแบบตู่ไม่ต้องทำหรอกรักแต่ปากแต่การกระทำอุบาท ใครก็ทำได้หาเรื่องกินเก่งนี่ฮะ เอา สามร้อย ล้านไปซ่อมถนนซื้อวัคซีนยังจะดีกว่านะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ฮะ ก็ว่าคนจะรักชาติไม่ต้องมีหนังบิ้วเขาก็รักชาตินะครับ นี่ฮะ สามร้อย ล้าน คุณอวัฒน์ โอ้โห เป็นนักแสดงนะเนี่ย คนตามทวิตเตอร์แสนแปด บอกหยุดเอาภาษีประชาชนไปใช้กับสิ่งไม่จำเป็น สามร้อย ล้านควรเอาไปเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบอยู่ ตอนนี้ก่อนไหม เงินขนาดนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้อีกเยอะมากมาย เคยคิดถึงตรงนี้ไหมต่อให้ทำหนังอีกกี่เรื่อง ทำตัวไม่น่าเคารพไม่หนุนประชาชนก็ไม่มีใครรักหรอก นี่ฮะ สามชั่วโมงที่แล้วคุณซีนิวแปดแปดแปดขณะที่ประเทศกำลังเจอปัญหาโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจ ประชาชนแย่งกันลงทะเบียนรับสิทธิ์แบบจำกัด ประเทศกูอนุมัติงบ สามร้อย ล้าน ผลิตสื่อ สามสิบ ล้าน ทำหนังรักชาติเชิดชูคนดีทำนุสถาบัน ถ้าจะเสียเงินทำหนัง สามสิบ ล้าน แนะทำหนังแนว ปรสิตอินไทยแลนด์สลิมสยามลองดู อ่าดูต่อนะครับ เงิน สามร้อย ล้านได้วัคซีน หกแสน โดส แต่นายกคงไม่สนใจหรอกคนไม่รักชาติ อย่าเอาคำว่ารักชาติมาอ้างทำโน่นทำนี่คนไทยรักชาติกันทุกคน แต่เขาไม่รักพวกมะลึง โอ้ยโทษฮะ แต่เขาไม่รักพวกมะลึง แล้วก็ มันยังไงเราชนะอาจจะแจก แค่ยี่สิบแปดจังหวัดสีแดงเอ้า ยี่สิบแปดจังหวัดอาจต้องอยู่แค่ยี่สิบแปดจังหวัด ถึงจะได้รับสิทธิ์อะไรอ่ะ อันนี้อารมณ์ขันนะ อารมณ์ขันคุณซี ซีนิวแปดแปดแปดบอกขอเสนอชื่อนักแสดงหนังรักชาติสามสิบล้าน พระเอกซันนี่นางเอกม้าออน เพื่อนพระเอกโออนุชิตเพื่อนนางเอกพลอยเชอร์ นางร้ายแตงโม แม่พระเอกสินใจพ่อพระเอกดรเสรีป้าข้างบ้านเหมียวท็อป ยาหมู่บ้าน ยาหมู่บ้านท็อปไทยนะ ภูมิกับออฟพงษ์พัฒน์ ร้องเพลงประกอบแก้มเอ้ยเห็นภาพชัดเจนเลย เห็นภาพชัดเจน ฝาก เรียกเขาบอกฝากดูบทให้โจกับเจด้วย ขาดโตโน่เกือบเป็นต่อหมากปรินด้วย นะ แล้วบอกโตโน่ไม่เล่นเอาแต่ เอาแต่ว่ายน้ำข้ามอ่าวเพื่อหารายได้สร้างหนัง ดูจากสิบสามสิบล้านไม่น่าพอเกลือเขียนบทภาพยนตร์ หมากปรินเก็บหน้าไว้หล่อๆต่อเชิญรายการ แต่งเพลงโดยดี้ฮะ นางเอกขอแค่เป็นดาวิ เซฟได้ทุกอย่างอยู่เป็นคนไทย ยายม้าอ่อนเปิดหน้ามานานแล้วขอมาร่วมกับป้าข้างบ้าน ดูฟรียังไม่ดูเลย พลอยเชอด้วยเหรอแตงโมก็เข้าใจแล้วเปลี่ยนวันนั้น พุ่มกับเซธใครไม่ดูออกจากบ้านบ่ไปแสดงฟรีไม่เอาตังค์เพราะรัก ดาราเป่านกหวีดทำร้ายเมืองดังแค่กะลาแลนแหละ ตลกขำดี ป้อนข้าวนะคะอันดับแรกอันดับแรก มารึงเอาเงินไปช่วยคนนี้ผลกระทบโควิดไม่มี แดกกันทั้งประเทศแล้วหาแต่เรื่อง กินบ้านเมืองนะ วอนดึกฝากรีรันที นี่ฮะโอ้โหนี่มาจากอมรินทร์นี่ไง สามสิบล้านทำหนังรักชาติ ทุ่มสามสิบล้านสร้างหนังตอแหลประชาชน แต่พอ พูดถึงการเยียวยาประชาชน จากผลกระทบโรคโควิด สึกหากันไม่ให้เยียวยานี่อ้าว นี่ครับโอ้โหแรงมาก แรงมากแรงมากฝากไว้ให้คิด ไร้สาระนะไร้สาระ เอาเงินสามสิบล้านมาซื้อวัคซีนประสิทธิภาพจะไม่ดีกว่าเหรอ เสกโลโซ กูไม่มีอะไรจะพูด นะ นี่ฮะ คุณซาแซงประชารัฐ เอฟ วาย ไอ for your information information สำหรับคุณนะ แนวคิดใช้เงินภาษีสามล้านผลิตรักชาติของประยุทธ์ไม่ใช่ที่ทำครั้งแรก เพราะเมื่อปี สองห้าสาม รัฐบาลอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์ก็เคยทำมาภายใต้งบสองล้านในโครงการไทยเข้มแข็ง และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบดังกล่าวถูกจัดสรรให้ ตำนานพระนเรศวรเรื่องเดียวครับ คนวงการหนังลุมค้านนี่วัฒนธรรมไม่เป็นธรรมให้งบไทยเข้มแข็งนเรศวรหนึ่งร้อยล้านครับ หนึ่งร้อยล้าน โอ้โหคนถล่มด่าก็ไปยับเลย โอเคเราดูแบบล่าสุดนี้หน่อยครับแฟนรายการ อ่าแล้วทีมก็ขำดีนะ อ่าแล้วดูแบบขึ้นไปบ้าง ดูแบบขึ้นไปฮะสามร้อยล้าน ทำเรื่องเหลวไหลและบอกว่าทำทำเพื่อประชาชนเหรอ ทำยังไงชีวิตจะหลุดพ้นจากรัฐบาลนี้ สลิมมันคิดยังไงกับเรื่องนี้อยากรู้ แกรมมาออกข้อสอบบ่อยมากๆขอให้ใครทำอะไรโดยไม่บังคับ Have someone do something บังคับให้ใครทำอะไร make someone do something ถ้าจะรักเดี๋ยวรักเองไม่ต้องบอกไม่ต้องบังคับอย่าปัญญาอ่อน คุณคิตตี้ เอ็ม เอ็ม แปด บอกว่าเมื่อไม่กี่วันเพิ่งมีข่าวปรินา กับคนพิการในทวิตบอก ฉันว่ารัฐบาลต้องกำลังซื้ออะไรหรือทำอะไรแน่มาเอาเอมาเบี่ยงเบนประเด็น เอาภาษีไปทำอะไรเอาภาษีไปทำอะไร คือมันไร้สาระจริงๆนะ ทำหนังรักชาติอะไรอย่างเงี้ย เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาไปติดโซล่าเซลล์ซื้อแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ติดอินเทอร์เน็ต
ภาษีว่ะ แม่งเปลืองภาษีว่ะ แม่งเปลืองภาษีว่ะ แม่งเปลือง
ของเธอหายหรือเปล่าสมอง เงินสามร้อยล้านนี้ทำอะไรตั้งมากมายแต่บริหารประเทศ แต่กับบริหารเงินไม่เป็นคนในประเทศประสบปัญหามากมายไม่เคยได้รับการ เหลียวดูอะไรเลยเออนั่นน่ะดิ ไทยเดินหน้าทำยานอวกาศงบ สามพัน ล้านอนุมัติแล้ว นี่ครับด่า ด่าจนขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะแฟนรายการครับเนี่ย ไอ้ที่ควรทำไม่ทำนะ ไอ้ที่ควรทำไม่ทำนี่ฮะนิว สิบแปดมาเลยแห่ติดแฮชแท็กสามร้อยล้าน ขานงบผลิตสื่อสร้างสรรค์ คนลุมด่าผ่านทวิตเตอร์ สองงบสื่อสร้างสรรค์สามร้อยล้าน มันสมควรด่าจริงๆครับดูมันคิดแต่ละอย่าง เฮ้อ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ งบพวกนี้ก็รู้กันอยู่นะครับเขามีเจ้าภาพดักกันอยู่แล้ว ราชกิจจานุเบกษาประกาศการ เงินไทยขาดทุนล่าสุดสะสมครับ หนึ่ง จุดศูนย์หกเก้า ล้านล้านบาท ประเทศจะล่มสลายนะ มันจะล่มสลายจริงๆเอานะครับแฟนรายการ อันนี้อะไรเพื่อเราเป็นแพะเดชเดฟชัยพลถูกยัดมาตราหนึ่งสองทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พรุ่งนี้สิบห้ามกราคม เจ็ดโมงจะไปรับข้อกล่าวหาที่สภ.คลองหลวงครับ ไทยกรบอกว่าเป็นงบล้างสมอง หากนำเงินไปซื้อวัคซีนไฟเซอร์ ราคา สิบเก้าจุดห้า เหรียญ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อโดสจะได้ ห้าแสน โดสฉีดให้ประชาชน ได้ สองแสนห้าหมื่น คน เออ อานนท์นำพาคว้ารางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชน สองศูนย์สองหนึ่ง จากประเทศเกาหลีใต้ ลองลองลองเอาหนูพิมรี่พายมา จัดสรรเงินสิอาจจะมีอะไรดีๆ เผื่อชีวิตคนไร้บ้านที่ศักดิ์ศรีไม่ใช่ผีชนตังวันหนึ่งอาจเป็นคุณ อันนี้อะไรน้ำท่วม จังหวัดปัตตานีเป็นสีฟ้าทั้งเมือง เขาคงไอ้นี่ฮะ อารมณ์ขันนะ รักชาติไม่จำเป็นต้องดูหนังครับท่านถ่ายเสร็จเอาไว้ให้พวกท่านดูเถอะ เออ อันนี้อะไรถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อเดินที่ชาติคือกษัตริย์ไม่เปลี่ยนชาติประชาชนเราคงไม่ต้องใช้ งบสามร้อยล้านมาปลุก ปลุกใจรักชาติก็ได้ สามร้อยล้านมีค่ามากนะเอาซื้อวัคซีนก่อนดีกว่าก่อนที่ไปทำหนังรักชาติ ภาษาเหนือเพิ่นว่ามันบ่มีกำกึด มันบ่มีกำกึด หนึ่งทักษิณเก่งกว่าร้อยประยุทธ์นะอันนี้จริงครับ นี่ฮะ คือพูดก็ไม่อายนะ ไม่มีการทักท้วงหรือไม่มีอะไรนะ เออ หานี่บ่เฮ้ย หานี่บ่เฮ้ย บ่มีคำ อู้อื่นละ มันบ่มีคำกึด บรรยากาศยามเย็นตลาดคลองเตยอยู่ระหว่างปิดให้บริการนี่ฮะ ปิดให้บริการครับแฟนรายการครับ อันนี้มันน่าเศร้ามาก โฮมโปรอ่ะ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่ผมไปเห็น คนเยอะมาก โฮมโปรเนี่ย ไม่ได้ว่าโฮมโปรหรืออะไรนะครับ คนเยอะมากตรงข้างๆเซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะ เยอะมากๆแบบแน่นเลย โอ้โห คนไปเป็นเงินจับจ่ายใช้สอย แต่รัฐบาลสั่งปิดตลาดสดครับ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ไอ้นี่ก็ เลวมากอ่ะ ผมบอกเลยครับ มันทำร้ายประชาชนเนี่ย มันเอาอะไรคิดแต่ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมเปิดห้าง ให้คนไป แต่ปิดตลาดสดประชาชน แล้ว พรรคพวกผมมาเล่าให้ฟังโจ๊ก ไม่รู้โจ๊ก มันตลกร้ายเลย เห็นเขาบอกไงครับบอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ในตลาดสดแถวดอนเมืองครับ ตลาดสดปิดเซเว่นไม่ปิด อะไรกันเนี่ย แค่สงสัยนะ ไม่เคยมีพนักงานเซเว่นติดโควิด สิบเก้า สักคนเลยเหรอ โอ้โห สามร้อยล้านสร้างโซลาร์เซลล์ หกร้อยที ประเทศกูทำในช่วงยุคโควิด มันบ่มีกำกึดอ่ะ เฮ้อ เศร้าใจนะ อ่านด้วยความเศร้าใจ อ่านด้วยความเห็นประเทศล่มสลาย ตายทั้งเป็น คามือ ตายทั้งเป็นคามือ นะครับ มีทั้งสองเล่ม หนังสือสองเล่มอยู่ในมือผมเนี่ยครับ Why Nation Fail นะฮะ The Origin of Power Prosperity and Poverty นี่ฮะ ทำไมประเทศล่มสลายนะ เบื้องต้น หนังสือเล่มนี้พูดถึง สิ่งที่เป็นดั้งเดิมของอำนาจ ความเจริญรุ่งเรืองและความยากจนครับ นี่ตรงกับประเทศเราเลยนะครับ Professor เอ็ม ไอ ที ด้วยนะ เล่มนี้ฮะ ผมซื้อไว้ตั้งแต่ สนามบินสุวรรณภูมินะไปสอนหนังสือนี่ไปสอนภูเก็ตมั้ง นี่ฮะ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยครับเนี่ย ตั้งแต่สิบแปดกันยาสองห้าห้าหกครับเนี่ย เนี่ยเล่มเนี่ยอ่านบ้างไม่อ่านบ้างครับ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่โชคดีฮะมี เล่มแปล Why Nation Fail ก็ได้อ่านนะครับกู้วิกฤตชาติบทเรียนสะเทือนโลก แต่จริงๆทำไมประเทศล่มสลายนะถ้าแปลทำไมประเทศล่มสลาย หรือกำลังเดินมาผิดทางเนี่ยผมกำลังอ่านแล้วผมจะทำคลิปอยู่ครับ เนี่ยสองเล่มเนี่ย ซึ่งมันตรงกับประเทศเราเลยครับเนี่ย ประเทศเรากำลังล่มสลายนะครับแฟนรายการ เพราะเพราะระบบการปกครองระบบการบริหาร ตัวคนมาบริหาร ซึ่งไม่มีวิสัยทัศน์การตัดสินใจที่ผิดพลาด รวมอยู่ในนี้ทุกอย่าง <coughs> แล้วก็ตรงกับหนังสือเล่มนี้ด้วยนะ แล้วผมจะรีวิวให้ฟังครับขอผมอ่านให้ตกผลึกก่อน ก็นี่คือ ตัวอย่างที่ประเทศล่มสลายครับ เราอยู่ในยุคที่เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศ ล่มสลาย ลงต่อหน้าต่อตาของเราเลยครับ คนทั้งประเทศไม่มีอนาคต จากการบริหารของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและคณะ ผมเคย <coughs> นึกถึงสมัยมิยาซาวะนะ ประเทศล่มสลายเพราะประชาธิปัตย์ช่วงนั้น โอ้โหมิยาซาวะนี่โกงกันสะบัดเลยครับตอนนั้นผมอยู่ ทำงานช่องเก้าเห็นกับตาเยอะ ตอนนั้น <coughs> ตอนนั้นก็ยังเด็กๆเนาะ อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไม่เห็นภาพอะไรมาก อันนี้ประชาธิปัตย์บวกประยุทธ์ประชาธิปัตย์บวกรัฐประหารบวกภูมิใจไทยสามเด้งครับ คือสังเกตถ้า ประชาธิปัตย์เข้ามาบริหารช่วงไหนรู้ได้เลยครับว่า ล่มสลายปลสมิยาสว่าเนาะเจอเข้าไป <coughs> อันนี้ อันนี้รัฐประคณะรัฐประหารคสชบวกประชาธิปัตย์บวกภูมิใจไทยครับ สามล็อตโอ้โหพระเจ้า ไม่เหลือจริงๆถ้าถ้า analogy เทียบเคียงแบบประวัติศาสตร์นะครับ โอเคครับนี่ฮะ Why Nation Fail เห็นกับตาเลย ตัวอย่างของการที่ ไม่รักประชาชนเอาเงินไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ มันเป็นงบเหมือนกับ งบ ทิ้งอ่ะ ไม่ต้องมีก็ได้ทุกคนทำคลิป YouTube ทำแจกเด็กดิเออเอาไปเป็นเนี่ย คลิปใครเยอะ หรือทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้นะครับ โอเคครับแฟนรายการฮะขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับสวัสดีครับ